สวัสดีจ้า บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันโดนแล้วค่ะพี่น้อง คายากค่ะ จักยากหยัง มื้อนี้กะทรงว่างกะบ่ว่างค่ะ บรรยากาศหนาวพี่น้อง จะสิพามาจี่ข้าวจี่ค่ะ จี่ข้าวจี่ต่างแดนค่ะพี่น้อง ข้าวจี่ทาไข่ค่ะ หากินยากค่ะ มันบ่มีเตาถ่านคือบ้านเฮา บางเทื่อยามจ๋าเฮ็ดเตาผิง มันเป็นถ่านแล้วก็จี่ข้าว แต่มื้อนี้บ่ได้ติดเตาผิงค่ะ เฮ็ดเตาไฟฟ้า ข้าวจี่ กินแบบ <coughs> บ้านๆค่ะ โอ้ย ไปฉีดอันวัคซีนมา เข็ม 3 ค่ะพี่น้อง ทรงอาการรอแลนิดนึงค่ะ แต่ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ เมื่อวานนี่เจ็บแขน นี่ไคแน่อยากกินข้าวจี่ค่ะ ย่างข้าวจี่ ได้ละค่ะ ปั้นข้าวจี่เรา เบิ่งเตาค่ะ เตาย่างเฮา เตาไฟฟ้าค่ะ รอย่างจักหน่อยค่ะ แล้วกลับมาเบิ่งกันเนาะค่ะ จะกลับมาดูกัน ข้าวจี่จ๋ามันจะเป็นจั่งใด โอ้ แต่ของจ๋าสูตรจ๋าจะสิใส่เกลือ มันจั่งค่อยบ่เหี่อยค่ะ บ้านเฮาเอิ้นข้าว มันค่อยบ่เหี่อยเนาะค่ะ ใส่เกลือ ใส่เกลือย่างไปพร้อมค่ะ พอมันแหมเฮาจั่งค่อยสิใส่ไข่ค่ะ ย่างมันแหมค่อยสิใส่ไข่ เดี๋ยวกลับมาดูกันจ้า ขอย่างก่อนค่ะ เบิ่งเตาค่ะ เตา กลับมาเบิ่งกันค่ะ อันย้านบ่อิ่มค่ะ ปั้นนั่นใส่เหล็กย่าง อันหนึ่งก็ใส่อันไม้คอนดามเนาะค่ะ บ้านเฮาเอิ้นไม้คอนดาม ใส่อีกปั้นหนึ่งค่ะ โรยเกลือด้วย กินข้าวจี่นำกันเด้อพี่น้อง ข้าวจี่ ข้าวจี่ต่างแดนค่ะ แล้วเราก็ย่าง ย่างให้มันแห้มค่ะ วางไปเลย กลับมาค่ะ จ้าพี่น้อง ข้าวก็แห้มแล้วค่ะ เริ่มแห้ม คันแห้มหลายฝรั่งสิกินบ่ได้ค่ะ เอาพอมันนั่นนี่ค่ะ เดี๋ยวมันจะแข็งแฮงค่ะ จะเริ่มทาไข่แล้วเด้อ จีทาไข่ ปกติก็ใส่กะทิค่ะ แต่ว่ามักกินแบบบ้านๆ มากกว่าค่ะ ชอบกินแบบบ้านๆ บรรยากาศหนาวๆ ค่ะ ย่างข้าว ย่างข้าวจี่ทาไข่ กลับด้านปุ๊บ แนวหนีบก็มีอยู่ โอ้ย เดี๋ยวจะฮ้อน ร้อนร้อน โอเค พอละ ปุ๊บ ฝรั่งก็กินค่ะ ฝรั่งก็กินเป็นคือเฮา บ่เฮ็ดแหมแฮง เดี๋ยวคนเฒ่าบ่มีแข้วหยำ <laughs> จ้า ทาไข่แล้ว เดี๋ยวกลับมาเบิ่งกันค่ะ จ้า พี่น้อง ข้าวจี่เฮากะสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลืองอ้อยห้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้า จ้า มื้อนี้กะบ่มีหยังเนาะค่ะ พามาจี่ข้าวจี่กินค่ะ ผู้ใดสนใจก็มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวจี่นำกันค่ะ ข้าวจี่เมืองหนาวค่ะ บรรยากาศฝนตกค่ะ อันผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าแหน่เด้อค่ะ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป แต่ว่าช่วงนี้ยากหลายค่ะ ทันมีเวลาไปเยี่ยมไปยามหมู่อยู่ค่ะ เอาไว้ว่าช่วงว่างๆ สิไปเยี่ยมเด้อค่ะ อาจสิช้าแหน่ก็อย่าพากันน้อยใจเด้อค่ะ ไปแท้แน่นอนค่ะ แต่ช่วงนี้ยากคักค่ะ จักแม่นหยังมารุมมาตุ้มค่ะ จ้าพี่น้องบ่เว้าหลายสายยาวค่ะฟ้าวไปกินข้าวจี่มันสิไหม้ก่อนค่ะพี่น้องกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อไปแล้วค่ะบ๊ายบาย